ขึ้นลำ เข้า safe เก็บปืนใส่ซอง นะครับขึ้นลำเข้า safe เก็บปืนใส่ซอง เวลายิงไม่จำกัดเวลายิงไม่จำกัดนะครับ ยิงสบายๆห้านัดเอาแม่นๆเช็คก่อนว่าปืนเรา work ไม่ work นะครับยังไม่มีผลต่อการบันทึกคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผู้ยิงพร้อมห้านัดบรรจุแล้วนะครับระวัง ก็เริ่มทำการยิงนะครับ ยิงจบเคลียร์ปืน เคลียร์ปืนนะครับดึงสามหนนะครับลั่นไกลลงพื้นเก็บปืนเข้าซอง จบขั้นตอนที่หนึ่งยากไหม โอ้โหนะครับ ยิงตามคำบอกคำสั่งยิงเสร็จหนึ่งนัดเก็บปืนเข้าซอง ระวัง เก็บปืนเข้าซองนัดที่สองระวัง สามระวัง สี่ระวัง นัดสุดท้ายระวัง เคลียร์ปืน เคลียร์ปืนไปด้านหน้านะครับสามหนลั่นไกลลงพื้นเก็บปืนเข้าซอง ที่ใช้สองนัดเพราะว่าเมื่อยิงครบสองนัดปั๊บปืนที่ทำงานปกติสไลด์จะต้องค้างนะครับ นะครับเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับแล้วก็เปลี่ยนมุมยิงการยิงช่องยิงนะครับจะอยู่ฝั่งถนัดก่อน ยิงฝั่งถนัดก่อนถ้าใครถนัดซ้ายยิงทางซ้ายก่อนแล้วก็ไปยิงทางขวานะครับเดี๋ยวตำแหน่งของเป้าจะอยู่ห่างกันนะไม่ต้องกลัวนะครับ อ่าแล้วก็บอกไปเลยเพราะว่าไม่ต้องบอกหลายๆหนการใช้กำบังนะครับ เดินเข้าไป เดินเข้าไปหัวพาดปืนสองรอบไปก่อน ครับ สมมติว่าก็อยู่ตำตำแหน่งนี้นะครับถ้าเราถูกยิงนะครับมุมยิงมาเนี่ย มันไม่ได้สะท้อนเข้ามุมมาไม่ใช่สนุกเกอร์ พอยิงเสร็จปั๊บกระสุนจะตีฉลับแล้วมันจะมาราบฉะนั้น มันจะเงยช้ากว่าปกติเข้าหลังกำบังอย่าเข้าลึกถอยหลังออกมา อ่า ตำแหน่งปลายปืน นะครับอยู่แค่นี้นะครับ เอฟ บี ไอ เคยยิงให้ดูแล้วนะครับนอนใต้ท้องรถยิงฉลับพื้นเข้าเป้าทุกนัด นั้นกระสุนฉลับ ที่ฉลับออกมาจากสิ่งกำบัง นะครับมีสิทธิ์ที่จะโดนเราได้อย่าเข้าใกล้กำบังมากเกินไปข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือ ถ้าต้องหนีอยู่ชิดกำบังหนีไม่ทัน หนีไม่ทันนะครับ โอเคสองนัดบรรจุ ยืนยิงกำลังซ้ายขวาเปลี่ยนแมกกาซีนขณะเปลี่ยนตำแหน่ง เริ่มบรรจุ ต่อไป นั่งยิงกำลังซ้ายขวาสองนัด reload ขณะเปลี่ยนท่ายิง ระวัง เลิกบรรจุเคลียร์ปืน เก็บปืนเข้าซองภาคเช้ายิงแค่นี้ Low ready condition Low เต็มตัวเต็มตัว เมื่อสั่งเดินเดินหน้านะครับ ยิงครั้งละสองนัดตามคำสั่งนะครับ ตามเสียงนกหวีดนะครับ ทั้งหมดหน้าเดิน ไปนะครับ ไปครับไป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  unload to clear เตรียมกระสุนที่หกนัด